โอเคนะคะตอบแล้วนะ วันนี้มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ก็ดีใจมากครับ เพราะว่าผมไม่เคยมางานรับรางวัลเลย นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าพี่มีนเคย
ค่ะอย่างเราล่ะคะ
เคยเคยแล้ว
พี่มีนพี่มีนเคยแล้ว
ก็แต่เป็นอันนี้เป็นเกี่ยวกับรางวัลที่เป็นกีฬาครับผมก็รู้สึกดีใจครับผมเพราะตัวเองก็เป็นนักกีฬาด้วย
ใช่ใช่ เป็นรางวัลคู่รางวัลแรกใช่ใช่
ใช่
อ๋อเป็นรางวัลคู่รางวัลแรก แล้วเรารู้สึกไงคะรับคู่กันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีใจครับดีใจก็ขอบคุณแบบว่าแฟนๆทุกคนที่แบบว่าช่วยแบบโหวตให้เราได้นะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้ เอฟ ซี มารอเต็มเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ผมก็อบอุ่นเหมือนเดิมครับผมเอฟ
ครับผม
ซี มาเยอะมาก
ก็ขอบคุณที่มาหากัน
ก็ดีใจครับ
ค่ะ อยากพูดถึงซีรีส์รักนี้เพื่อนายใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหม
เกมนี้เพื่อนาย
เออมีเพื่อนายยังไงบ้างยังไงบ้างตอนนี้
ครับผมก็อี
ตอนนี้
พีหกแล้วครับก็
อี พี หกแล้วครับผม
ก็มารอลุ้นว่า จะหายทันหรือเปล่า แต่ว่าที่ริวโดนเนี่ยครับก็จะหายทันแข่งหรือเปล่า
อ่ะ ใช่ แต่คือตอนนี้คือกำลังแบบว่าอยากให้ทุกคนติดตามมากเพราะตอนนี้กำลังแบบว่าเข้มข้นมากครับผม
เข้มข้นครับ
ค่ะ แต่ เอฟ ซี เขาฟินมากๆ เหมือนเขาฝากมาถามว่าตกลงแล้วคู่นี้เนี่ย รักกันจริงจิ้นกันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จิ้นครับจิ้นจิ้น
ก็จิ้นนะ
ก็จิ้น
อ่าถ้าจิ้นกันกับรักกันมันมันเหมือนกันไหมในความหมายของเราอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อก็สำหรับถ้าคน คือไม่รู้แต่สำหรับพวกเราสองคนนี่คือคำว่ารักนี่คือแบบการให้เกียรติกันการที่แบบ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องให้ ทำอะไรที่มันดูสวยงามครับแบบว่าเรา take care กันเรามียังไงอ่ะเวลาเราทำงานเราก็ช่วยๆกันครับผม
ค่ะ แล้วปกติดูแลกันยังไงบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยในความจิ้นที่แบบ เอ ซี แบบเขาฟินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีทุกรูปแบบครับมีเอ่อ
ค่ะ
ก็แบบว่าคอยแบบถามกันเป็นห่วงเป็นใยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ วันนี้อยากจะขอบคุณอะไร เอฟ ซี หน่อยไหมคะเพราะว่าเหมือนบางคนเนี่ยมารอตั้งแต่เช้าเลยมารอคู่เราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราป้ายไฟเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมที่มาวันนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัลที่ได้ด้วยเพราะว่าเป็นรางวัลคู่รางวัลแรกด้วยอย่างที่บอกไปนะครับก็วันนี้แฟนๆมาเยอะมากก็อบอุ่นมากๆครับผม
ก็อยากขอบคุณนะครับที่มาหากันแล้วก็มารอกันตั้งแต่เช้านะครับผมก็เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีก็จะขึ้นไปรับรางวัลแล้วนะครับผมก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ แล้วจะมีผลงานคู่กันอีกไหมเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ตอนนี้ก็มีเป็นอีเวนต์ครับมีเป็น
อ่า
fan meet ครับช่วงนี้ก็ซุ่มอยู่ครับ fan meet
ครับผม
คือจะมีแฟนมิตเร็วๆนี้ใช่
เพราะมีอีกหลาย
ใช่ครับเดี๋ยวมี
ไหม
ใช่ครับ
ไปญี่ปุ่น
เดี๋ยวมีไปญี่ปุ่นอาทิตย์หน้า
ใช่อาทิตย์หน้า
อย่างนี้เราต้องแบบพูดภาษาญี่ปุ่นกับ เอฟ ซี ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อาริกาโตะครับ
ไม่หมายถึงว่าแบบเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
คำเดียวเหรอ
<laughs> อ๋อก็
บางคำอะครับที่แบบทักทายแต่ไม่ได้แบบว่าจ๋าญี่ปุ่นจ๋าเพราะแบบต้องไปหลายประเทศจริง
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วแบบมีแบบคำทักทายไว้แบบฝึกคำทักทายในแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โอไฮโอ คนบังวะ
คนนิจิวะอะไรอย่างเงี้ย
คนนิจิวะเออคนนิจิวะ
จริงๆได้มีโอกาสไปเจอ เอฟ ซี แบบ
ต่างชาติ
worldwide ทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยเนาะรู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่าเฮ้ยแต่ละประเทศแบบมีคนชื่นชอบเราเยอะมากเลยอะค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อย่างเป็นแบบว่าแฟนคลับของ inter fan ด้วยครับที่แบบรู้จักเราแล้วก็แบบยังไงเหมือน
ค่ะ
support เราจากต่างประเทศด้วยครับก็อยากขอบคุณทุกคนครับผม
ครับผมก็คือแฟนๆแต่ละประเทศอาจจะแบบว่ามีความน่ารัก ของแต่ละประเทศอะไรเงี้ยแบบแต่ว่าแต่ละประเทศน่ารักมากๆครับผม
อย่างสมมติ เอฟ ซี ไทยเราจะรู้เนาะว่าเวลาเราจะฟินยังไง สมมติเวลาเราเจอ inter fan อะไรอย่างเงี้ยเราจะมีพวก souvenir แบบไปแลกเปลี่ยนให้เขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็น่าจะเป็นแบบท่าโพสท่าอะไรต่างๆนะครับผมเหมือนแบบเราก็ได้จากที่
ก็ ใช่
แฟนๆชาวไทยนี่แหละที่เขาแบบช่วยคิดท่าอันนี้คืออะไรอะไรเพราะตอนแรกตอนที่เราโพสอะเราไม่รู้นะว่าคือท่าอะไรอย่างเงี้ย
ชอบไปทำนู่นทำนี่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วมีท่าประจำของเราเหรอใช่ไหม
ถ้า
ก็น่าจะสองนิ้ว
<laughs> หัวใจอะไรอย่างงี้ไหมใช่
สองนิ้วหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วเวลาเจอ inter fan ในแต่ละประเทศอย่างเงี้ยเขาฟินแค่ไหนคะเวลาที่เราสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เขาเขากรี๊ดดังมากนะ
เออเขากรี๊ดดังมาก
เอาจริงเหรอ
เขากรี๊ดดังมากแฟนๆแบบ
ใช่ครับ
inter fan เนี่ยกรี๊ดแบบดังแบบแสบหูอะเอาจริง
คือไม่ต้องทำอะไรแค่เดินเจอหน้าก็
ใช่
อย่างนี้แหละ
อ่ะเขาอยากให้ spoil อี พี ที่เหลือหน่อยยังไงบ้างคะ
อี พี ที่เหลือ spoil ไงดี
ก็
อ่าก็ อี พี อ่า next week ก็จะเป็น อี พี
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับผมก็กำลังเข้มข้นแล้วเพราะแบบเราเริ่มชนะละเกมแรก
เจ็ดแปดนะครับผมก็
แล้วก็ไปชนะอินเตอร์ไฮด้วยครับผมก็เหลืออีกรอบหนึ่งก็คือรอบชิง ก็มารอลุ้นกันว่ารอบชิงพวกเราไอทีมทางบุรีจะเป็นยังไงนะครับผม
ครับผมก็เหลือแค่สาม week เนาะเดี๋ยวจะจบแล้วเพราะว่ามัน
ใช่
on อาทิตย์ละสองตอนนะครับทุกคนก็
ใช่กำลังเข้มข้นเลยมันแน่นอนครับ
ฝากทุกคนรับชมติดตามรับชมจน
อี พีสุดท้ายเลย
Final อี พีด้วยนะครับ
มันมีซีนไหนที่ประทับใจอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ
ก็
คือใช้ร่างกายคือแบบมันสนุกทุก อี พี เลยครับเพราะเราแบบ
ใช่ใช่ใช่
เป็นทีมบาสด้วยแล้วก็ซ้อมด้วยกันยิ่งคนอยู่มากอะไรเงี้ยคือแบบมันตลกมากแล้วมันแบบชิลมากครับผม
อ่ะฝากเลยดีกว่าฝากให้ทุกคนติดตาม อี พี ที่จะถึงด้วย
นะครับก็อ่าฝากอ่าทุกๆคนนะครับผมติดตามรับชมเรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะครับผมจะ on ทุกๆวันพุธพฤหัสนะครับผมเวลาสองทุ่มทางวิวนะครับผมดูได้ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนทีมเกมนี้เพื่อนายด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอถ่ายภาพเลยนะคะ